เดินทางมาถึงคู่ที่สี่เป็นคู่เอกรายการครับถือว่าเป็นมวยนะครับ อ่าทางฝั่งคนหนึ่งนะครับก็ชกเวทนี้เป็นประจำนะครับถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของเวทนี้นั่นแหละอีกคนหนึ่งก็กำลังดังกำลังเด่นขึ้นมาครับเอาเป็นทางด้านราชเดช ที เอ็น มวยไทยพบกับโปเยแอดสันป่าตองในเวทในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ มาดูกันที่ฝากฝั่งของมุมแดงนะครับถือว่า ดังมาก่อนนะสำหรับราชเดชนะครับในเวทนี้เขาก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับเพียงแค่ว่ารอฟอร์มที่สวยงามก็มีโอกาสไปชิงแชมป์ได้อีกเช่นกันครับราชเดช ที เอ็น มวยไทยครับยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นมวยจากอุตรดิตถ์ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งนะครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือแต่หลังๆนะครับอืดทำให้ต้องมาปรับเป็นมวยเข่าครับเพราะว่า พอปล่อยมาเละหนึ่งร้อยยี่สิบสองมันมีแต่ตัวเก่งๆนะครับไปเจอพวกปีใหม่นะครับพวก ปานเทพบ้างฉัตรพลอยบ้างนี่มีแต่พวกฝีมือจัดจ้านนะครับทำให้ทางฝั่งของราชเดชต้องมาปรับสไตล์การชกจากที่ไม่ไม่ใช่มวยเข่านี่ก็มาเพิ่มอาวุธเข่าเข้ามานะครับถือว่า ก็ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางนะสำหรับราชเดชนะครับ ดูยังอืดๆอยู่ในเวทในพิกัดนี้นะครับแต่พูดถึงแข้งซ้ายนี่ก็ยังหนักแรงนะครับหัวใจดีนะครับร่างกายก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับมีทั้งวงนอกวงในนะหลังๆครับหนักไปปล่อยห้าสิบแปดกิโลกรัมประเภทซ้ายช่วงหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ประเภทซ้ายเตะไม่แรงนะครับแต่ว่ามาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นี่ ซ้ายนี่ถือว่าเตะแรงมากนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ ระยะประชิดมีหมัดมีศอกและก็เสียดสีนี่นะครับค่อนข้างจะไม่เป็นรองใครเลยนะหลังๆนะครับในช่วงการเสียดสีฟอร์มการชกในสามไฟหลังครับก็มีชนะคะแนนด้านปานเทพสิทธิ์นมน้อยนะครับมาชนะคะแนนด้านดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับในไฟที่ชกกับวุฒิกรนะครับโดนไล่ลงทั้งคู่นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปแพ้ฝีมือของทางฝั่ง ปีใหม่เอราวัณนะครับ ก็ถือว่าปีใหม่เก่งมากเลยนะในไฟนั้นที่ชกกับราชเดช ส่วนฝักฝั่งน้ำเงินครับเป็นโปเยแอดสันป่าตอง ถือว่าเป็นมวยที่สดแรงขึ้นมามากๆอีกคนหนึ่งครับยี่สิบหกปีครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรจากอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งนะครับก็เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับอ่าเป็นมวยที่ โหประเภทใจพี่ใจน้องนะครับเตะแต่ละทีนี่สะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับว่าเป็นมวยเตะหนักต่อยแรงนะนะครับวงในนี่ อาจเป็นรองนะผมว่าไฟนี้แต่ว่าในเรื่องได้ในเรื่องของอาวุธนี่ออกหนักๆเจ็บๆเลยนะครับออกแต่ละทีนี่หวังผลได้นะครับความหนักแรงผมว่าหนักกว่านะนะครับสำหรับโปเยปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยวอสันใต้จังหวัดเชียงใหม่น้ำหนักปล่อยๆหกสิบกิโลกรัมนะครับมากกว่าคู่ชกอยู่สองกิโลกรัม สำหรับโปเยก็เป็นมวยทางขวานะครับประเภทดูตัว หนาๆตันๆหน่อยนะครับออกหมัดออกเข่าออกลูกเตะละทีนี่โอ้โหคู่ต่อสู้นี่เจ็บได้เลยถ้าใครมาไม่สู้นี่โอกาสแพ้โปเยสูงนะครับถือว่าลำหักลำโค่นดีนะครับสำหรับโปเยก็เป็นมวยที่อนาคตดีนะผมว่ามวยแบบนี้แหละนะครับน่าส่งเสริมนะครับเป็นมวยที่อาวุธดีอาวุธหนักอาวุธแรงฟอร์มการชกในสามไฟหลังนะครับก็มีแพ้น็อกยกที่หนึ่งด้านมังกรบูมเด็กเซียนชนะคะแนนด้านพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power ล่าสุดครับพลิกล็อกชนะคะแนนทางด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสเรียกได้ว่าไฟล่าสุดนี้จริงๆนี่ดูสามยกกำลังเป็นรองแล้วนะครับแต่ว่าได้เรื่องของความ อ่าได้เรื่องของออก อาวุธที่หนักๆทำให้ทางฝั่งของสิงห์ดำกลัวนะในไฟล่าสุดนะครับใจข่มใจครับ สำหรับคู่นี้ก็เป็นการพบกันระหว่างราชเดช ที เอ็น มวยไทยพบกับโปเยแอดสันป่าตอง ราชเดชเป็นมวยซ้ายโปเยเป็นมวยขวามองว่า ทางมวยซ้ายของราชเดชจะดีกว่านะนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ราชเดชในทางมวยเขาจะดีกว่าสวยกว่านะครับธรรมชาติกว่าส่วนโปเยนะครับก็ได้ในเรื่องของ ความหนักแรงนะครับ คู่นี้นะครับดูคนละแบบคนละอย่างนะครับถ้าชอบความหนักแรงก็ต้องโปเยถ้าชอบความเร็วความแผ่วๆก็ต้องราชเดชนะนะครับ ทางมวยผมว่าราชเดชดีกว่านะครับ สำหรับจุดเด่นจุดด้อยของทั้งคู่นะครับสำหรับทางฝั่งของราชเดช ก็จุดเด่นก็มองว่าได้เรื่องของฝีมือมวยนะครับแล้วก็กระดูกมวยประสบการณ์มวยนี่ก็ มองว่าดูดีกว่าเหนือกว่านะนะครับผ่านมวยดีกว่า ฝีมือนี่ออกแข้งซ้ายนี่ค่อนข้างจะรวดเร็วกว่านะนะครับรวมไปถึงถ้าแพ้วงนอกก็จะมีวงในนะครับสำหรับจุดเด่น ส่วนจุดด้อยก็มองว่าถ้าโดนหนักๆก็มีออกลูกยอมเหมือนกันนะ นะครับถ้าเกิดว่า ทางฝั่งของคู่ชกนะครับ มีฝีมือนะครับมาทำให้สร้างจุดเปลี่ยนได้เนี่ยก็มีโอกาสเป็นฝ่ายชนะได้เหมือนกันนะครับส่วนจุดเด่นของโปเยก็มองว่า ในเรื่องของความหนักนะครับดูว่าโปเยอาวุธจะหนักกว่านะครับเวลาออกแล้วนี่นะครับลำหักลำโค่นการเตะนี่เพราะว่าโปเยจะเตะได้หนักกว่า ส่วนจุดด้อยก็มองว่าในเรื่องของประสบการณ์มวยนะครับเรื่องของความหลากหลายอาวุธวันนี้ก็มองว่าทางฝั่งของโปเยความหลากหลาย อาจจะเป็นรองนะครับ เบื้องต้นวิธีการเอาชนะของทั้งคู่ไฟนี้ก็มองว่าราชเดชนะครับ อ่าก็มีโอกาสชนะสูงนะครับทั้ง เดินทำทั้งถอยทำนะครับมีการวางแข้งซ้ายก็มองว่าน่าจะนะครับทำได้ดีนะครับจังหวะออกซ้ายส่วนโปเยวันนี้ถ้าอยากชนะนะครับก็ต้องเดินเข้าหาเร็วนะครับอาวุธต้องออกให้เยอะๆออกต่อเนื่องนะครับสำหรับคู่นี้เบื้องต้นส่วนตัวก็ยังออกชื่นชอบไปที่ราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับวันนี้ดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเฉือนชนะไปได้แต่ว่าคู่นี้สูสีนะครับเบื้องต้นชื่นชอบไปที่ราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับ